เมื่อไหร่ก็ตามข้าทหารปราศจากซึ่งอุดมการปราศจากซึ่งจิตวิญญาณเราไว่ผิดจากอะไรกระสบไว้เราพึ่ระลึกไว้เสมอว่าเราคือทหารของประชาชนของกองทัพบกเพราะนั้นเราต้องปฏิบัติตามภารกิจภารกิจที่ร้อยระคอบถ้ว But our spirit stand Do you dare to look the enemy in the eyes? Yeah. Or cause they will try to run you down, down to the dark, yeah. But we stand like a wall, steady and true. And the path we will go. ขอให้พวกเราดำรงและรักษาจิตวิญญาณเหล่านั้นต่อไป